อะไรเอ่ย
เห็นหน้าแล้วมันแบบ
ต้มยำอะไร
ต้มยำปลาทูเอ้ย
Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
เพื่อน มิกกี้มาดึกนะครับวันนี้ แต่มิกกี้ทำของอร่อยไว้ คือกะหล่ำปีทอดน้ำปลาและ
และอะไรครับ อะไรเอ่ย
เห็นหน้าแล้วมันแบบ
ต้มยำอะไร
ต้มยำปลาทูเอ้ยไม่ใช่ปลาทูนะครับ
<laughs> ปลากระป๋องเห็ดออริจิ้น
ใช่ ลืมนะครับ ไม่ได้กินปลากระป๋องหลายวัน
ครับ <laughs>
ร้อนมากเลยอ่ะ อันนี้พ่อมิกกี้ทำเองนะครับ พอดีวันนี้มิกกี้กลับดึกเพราะ ไปทำงานกับพ่อมานะครับ
ว้าวอร่อยมากแม่ชิมแล้วลูกกรอบหวานมาก
มีกุ้ง
ครับผมกุ้งแห้ง
มันมีกุ้งของส้มตำเลย
โอเค
กินหอมมากเลยนะครับเพื่อนๆ แสบปากเลยนะ
<laughs>
ร้อนมากเลยนะครับแต่เมื่อกี้ขอตัวไปก่อนนะครับ ขอตัวไปกิน สองอันนี้ด้วยนะครับ
เมนู
แล้วก็เมนูของเมื่อกี้ก็เป็นเมนูเดิมนะครับ ขอบคุณครับ